นิยามของคำว่ามีบุตรยากก็คือมีเพศสัมพันธ์แบบสม่ำเสมอเป็นระยะเวลา1ปีแล้วไม่ตั้งครรภ์คำว่าสม่ำเสมอของเขาคือ2ถึง3ครั้งต่อสัปดาห์แต่ถ้าคุณบอกว่า
ครั้งต่อสัปดาห์
คุณไม่ได้มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอแต่คุณนับวันทุกเดือนเช่นตรวจแอปพลิเคชัน
ตรวจ LH ตรวจฉี่เนาะ
สมมติเดือนนึงอ่ะ มีแค่2วันสมมติเดือนนึงมีแค่3วันแต่มีช่วงที่ตรวจปัสสาวะแล้วก็ไข่ตกอันนั้นก็นับนะเพราะว่าเอาเป็นว่าคุณพยายามนับให้ไข่กับสเปิร์มมาเจอกันเป็นระยะเวลา1ปีเราไม่ท้องอ่ะหมอว่ามีปัญหาอาจจะมีปัญหาในการมีบุตรยากแล้วควรมาปรึกษาแต่ถ้าผู้หญิง่อายุมากกว่า35ปีไม่ต้องรอ1ปีนะคะ
อืม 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 ใช 6 เดือน
6 เดือนถ้าไม่ตั้งครรภ์เข้ามาแล้วทำไมเราถึงลดเป็น6เดือนในคนที่มากกว่า35ปีเพราะว่าเราอายุมากกว่า35ปีอ่ะคือโอกาสมันยากขึ้นกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเราแก่ขึ้นไข่เราแก่ขึ้นคุณภาพมันยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องปล่อยนานมาหาสาเหตุเพื่อหาวิธีการต่อไป
ใช่ ปล่อยนานเดี๋ยวไม่มีไข่
อายุมากขึ้นไข่ยิ่งน้อยลง
อืม